เอาละครับกลับเข้าสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะตอนนี้สีแดงก็มี0นะฮะน้ำเงินมี0นะฮะต้องมาเก็บคะแนนกันต่อกับกำแพงคู่นะฮะกำแพงคู่กติกาง่ายๆนะฮะหนึ่งกำแพงสู้2คนถ้ารอด20ถ้าร่วง0นะฮะทีมนี้ต้องเล่นก่อนนะฮะนั่นก็คือทีมสีแดง
ครับ
คุณพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
ก็ได้พี่
เก็บ 20 คะแนนนี้ให้ได้นะฮะเป็นต่อทันทีเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า โอเคไปชมภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
สุดยอดไปเลย
เป็นกำแพงคู่ที่ดูทั้งคู่มั่นใจเอามากๆทีเดียวครับนะฮะภาพนี้ครับเป็นคู่รักที่ต้องกระโดดกอดกันกลางอากาศ สังเกตดูคุณเปาจะเซ็งๆครับส่วนเพชรจ้าแม่กระดีกระด้าเหลือเกิน และเมื่อรักมันไม่สามัคคีกำแพงซ่าของพี่ก็เลยชนทั้งคู่ร่วงน้ำอย่างนี้แหละครับแม่ ร่วงทั้งที่กอดกันอย่างนั้นเลยล่ะครับคนเดียวหัวหายส่วนสองคนวอดวายนะครับคู่นี้
โอ้โห ยังไงฮะ
ครับ
จริงๆก็คุณลากน้องก็ตกลงไปด้วยนะเมื่อกี้
เมื่อกี้เนี่ยมันพลาดนิดนึงคือน้องเขาอาจจะเขินไงบางทีมันต้องแนบสนิทกัน
นี่โฟมยังฝังหัวอยู่เลย แต่ที่แน่ๆตอนนี้ร่วงนะรับไป0 คะแนน ตอนนี้โอกาสอยู่ที่สีน้ำเงินแล้วพร้อมนะฮะพร้อมครับถ้าพร้อมเชิญที่
ครับ
Play Area ไปฝั่งไหนเราถนัดฝั่งซ้ายฝั่งขวา พร้อมไหม สีน้ำเงินพร้อมไหม เก็บ 20 คะแนนนี้ให้ได้นะฮะคุณเป็นต่อทันทีเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ล่วงไปเลยล่วงไปเลย
มาดูกำแพงคู่ของทีมนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ ภาพนี้เป็นภาพของพี่ชายกำลังอุ้มน้องสาวลอยเล่นบนฟ้า ซึ่งคุณภูมิของเราครับก็จัดการยกคุณพลอยลอยละล่องอย่างที่ภาพเขาบอก แต่ไม่รู้น้องสาวของพี่ชายจะตัวหนักไปหรืออย่างไร ขาน้องก็เลยติดกำแพง ส่วนก้นน้องก็เลยดันหน้าท้องพี่ชายหงายหลังลงน้ำแบบนี้แหละครับ นี่ร่วงน้ำยังไม่พอนะครับ ยังมาพังกำแพงของรายการพังพินาศแบบนี้อีก นี่มันช่างเป็นพี่น้องคู่มหาภัยจอมทำลายตัวจริงเลยนะเนี่ยคู่นี้
โอ้โห เรียกว่าทำอะไรกันไม่ได้จริงๆนะฮะอย่างนี้นะเรียกว่าร่วงนะรับไป0คะแนน โอ้โหตอนนี้ศูนย์ทั้งสองทีมแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาตัดสินกันครับกำแพงทีม หนึ่งกำแพงสู้3คนถ้ารอด40ถ้าร่วง0โอเคนั่นกำแพงทีมให้สีน้ำเงินเล่นก่อนนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area พร้อมนะสีน้ำเงินพร้อมนะฮะ เขาโยนมาให้คุณเล่นนะฮะคุณต้องเล่นให้ดีนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ตัวถ่วงตัวถ่วง
จากภาพช้าจะเห็นว่าทีมเขาสามัคคีพร้อมเพรียงกันดีจริงๆครับ ว่าแล้วก็ต่อตัวทำท่าได้อย่างรูกำแพง แต่เหตุใดทำไมถึงร่วง ก็ดูที่หัวหน้าทีมเอาเถอะครับ <laughs> กระโดดสูงเกินไป หลังก็เลยติดแบบที่เห็น เล่นเอากำแพงหักอีกแล้ว ดูสิครับว่า หมุนลงน้ำอย่างกับลูกขนุน เป็นหัวหน้าทีมที่เป็นภาระให้ลูกทีมจริงๆนะครับ คุณภูมิเนี่ย
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
รูมันนิดเดียวพี่หนุ่มเมื่อกี้
เอาละฮะแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะสีน้ำเงินจะร่วงนะรับไป0คะแนน โอกาสอยู่ทั้งคุณแล้ว
สบายครับพี่
สู้ไหมฮะ อาจจะสู้เชิญที่ play area อ่ะสีแดงพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
มาดูภาพช้ากำแพงนี้บ้างครับ ภาพนี้เป็นลีลาของรูกำแพงสามรูแตกต่างกันไปสองสาวของเรานั้นปั้นท่าแต่พอดี แต่ตาเพชรจ้านี่สิครับแม่จะลีลาซอยเท้าไปถึงไหน แล้วพอกำแพงมาถึงก็เลยยกขาไม่ทัน สุดท้ายโดนกำแพงหนีบร่วงน้ำไม่ต่างอะไรกับเอาตะเกียบคีบยังไงอย่างนั้นเลยครับ สงสัยคงจะตื่นเต้นมายืนอยู่กลางสาวสวยแบบนี้
แน่นอนนะฮะมีตัวถ่วงหนึ่งคนเหมือนกันนะทีมสีแดง
เราอะทำไมทำอย่างนี้อะฮะ
โอเคนะแต่ที่แน่ๆนะฮะร่วงนะรับไป0 คะแนน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะทั้งสองทีมนะเรียกว่าเล่นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับร่วงทุกกำแพงเอาเป็นว่าเราจะตัดสินกันด้วยกำแพงด่วน
มีอีกเหรอพี่
มีอีกหนึ่งกำแพงนะฮะผมจะเป็นคนเสี่ยงให้นะครับเหรียญผมมีเลข1และเลข2อยู่นะครับ
นี่เหรียญนะครับ
เหรียญใหญ่ไหมฮะ
ครับ
ผมจะเสี่ยงให้สีแดงแล้วกันถ้าสีแดงออกมาเป็นเลขไหนคุณจะต้องอยู่ที่เลขนั้นเราจะมีกำแพงประตูอยู่สองข้าง
อ๋อ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว1 2 3 เลข1นะครับ
เลข1ครับ
เลข1นะฮะจะอยู่ที่ประตูที่2นะฮะ และนี่คือกำแพงดวลนะเพื่อตัดสินหาผู้ชนะเข้าไปสู่รอบสุดท้ายของเกมกำแพงซ่านะครับถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า กันตัว
เป็นกำแพงดวลของสองเพื่อนซีที่กำแพงนี้ครับวัดดวงไม่ต้องทำอะไรมากแต่สังเกตเพชรจ้าครับแหมดูมั่นใจกับดวงตัวเองเหลือเกินขนาดเอาหัวพุ่งชนอย่างที่เห็นสภาพก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับโอ้โห เขาให้ยืนเฉยๆก็ได้ดันเอาหัวไปรับกำแพงส่วนคนดวงดีอย่างคุณภูมิก็เลยรอดไปแบบไม่ต้องเจ็บตัว
เมื่อกี้คุณภูมิเนี่ยนะเวลาเขาแท็กเขาใช้ข้างแท็กเขาดันรอดแต่คุณไม่รอดนะคุณเอาหัวไปแท็กนี้
เขาเรียกว่าหน้าโง่
โอเคนะแต่ถึงยังไงวันนี้นะฮะสีน้ำเงินเป็นแชมป์นะครับ และในวันนี้นะครับทีมแชมป์นะฮะสิ่งที่ได้รับนะครับนั่นคือถ้วยรางวัลและเงิน 10,000 บาท นอกเหนือจากถ้วยรางวัลและเงิน 10,000 บาทแล้วนะครับในช่วงหน้าเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าเขาสามารถผ่านกำแพงโบนัสไปได้หรือเปล่าถ้าผ่านได้รับอีก 10,000 บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์เดี๋ยวกลับมาครับกับเกมกำแพงซ่า